สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ไม่ได้เปิดร้านกาแฟเหมือนเดิมในร้านหน้าบ้าน แม่กำลังจะไปทำฟาร์ม เขาทำหลายอย่างเกี่ยวกับการเกษตรปลูกแบบเยอะมาก แม่เห็นเขาไปใช้ปุ๋ยใช้ยาแล้วมันน่ากิน น้ำอัญชันค่ะ ออริกาโน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ไม่ได้เปิดร้านกาแฟเหมือนเดิมในร้านหน้าบ้าน แม่กำลังจะไปทำแซนด์วิช ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ตอนนี้แม่สามารถขับรถไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนได้ ตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมา พฤหัสศุกร์เสาร์ เฮ้ย <laughs> พฤหัสศุกร์จันทร์อังคาร อุ้ย4 วันแล้วอะ อะไรคะ แม่ล้างผัก พี่บอลลิงอยู่กับคุณพี่ๆแป๊บนึงนะ บอลลิงอยู่กับพี่ๆแป๊บนึงนะคะ โอเคไหม โอเคไหมคะ ใครอยากกินก็หมุนเลยนะ หมุนโชว์หน่อยละลูก หมุนโชว์หน่อยค่ะ จะไม่เอาอาหารมาให้น้องนะคะ เอ้ย หมุนโชว์ อยู่นั่นแป๊บนึงนะ ดื้อไหม ลิงดื้อไหมคะพี่ๆลิงหมุนไหม โอ้ย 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 โอเค ตอนแรกว่าจะไปหาพ่อแต่ลืมค่ะ แซนด์วิช ทุกอย่างแม่โอเคหมดละ ขนมปัง วันนี้เราจะเป็นขนมปังอันนี้นะคะ เราจะตัดเอาไข่ ไส้ของเขา มีด ทุกคน มีในตะกร้านะคะ มีด ถ้าซื้อมาเป็นอย่างนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่ง เราสามารถกะ สมมติว่าเราจะทำขนมปังปิ้งเราก็ทำให้หนาหน่อย แต่ถ้าเรากินเป็นแซนด์วิช แล้วก็ทำบางๆหน่อย นี่เห็นไหมทุกคน โอเค ขนมปังแม่ก็ไม่ได้ใช้ วันนี้ไม่ได้ใช้ของอะไร โลตัสหรือว่าฟาร์มเฮาส์เป็น ทั่วไป แต่ว่าที่สำคัญเราจะเอาน้องไปจี่ค่ะ นี่เครื่อง ทำ แซนด์วิชของแม่ สนับสนุนด้วยน้ำปลาร้านุกปายค่ะ <laughs> อยู่นี่นะ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ พูดเอง ไม่เป็นไร คนที่ดูแม่ก็คือขอบคุณมากค่ะ เป็นเพื่อนกันใน TikTok เนาะ แม่ก็ติดตามกับทุกคนแล้วค่ะตอนเนี้ย เอาไว้ไหนดี เดี๋ยวรอ โอเค เนย ทาน้องเนย มันจะมีมาการีนกับเนยสองอย่าง ก็ทาเนยไปในนี้ก่อน วอร์มเตาอยู่นิดนึง อันนี้แม่ก็มีนะคะที่ปาดขนมปัง ตอนนี้แม่ได้มา2แผ่นแล้วทุกคน กระดาษนี้แม่ก็มีขายนะคะ เธอต้องใช้อุปกรณ์ช่วยแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเราจะทำการ ประกอบร่าง นี่ เห็นไหมทุกอย่างในร้าน อยู่ในกล่องหมดเลยเนี่ย กล่องเก็บ กระดาษทิชชู่ กระดาษเปียก กระดาษห่อแซนด์วิช ทุกคนมันเกิดจากความรักล้วนๆเลยนะ สิ่งที่แม่ทำทุกวันเนี่ย เกิดจากความรักและเกิดจาก อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะ มันมีวันหนึ่งที่เราไม่สบายขึ้นมา มันไม่มีใครสามารถที่จะดูแลเราได้นอกจากตัวเราเองทุกคนเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลอาหารการกินอย่างเงี้ย เมื่อก่อนจะเป็นเราที่ต้องดูแลพ่อ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่า พ่อต้องมาดูแลเรา พ่อในที่นี้หมายถึงแฟนนะคะ สามีนั่นแหละ น้องปายเนี่ย ขนมปังปิ้งทาเนยค่ะ ได้ครบ4แผ่น จุกๆ บนล่าง โอเค ซอสก็หาซื้อได้ทั่วไป ในตะกร้าแม่ก็มีขายอยู่นะพวกเนี้ย คือแม่จะเป็นคนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นิดเดียวพอ นิดเดียวพอ เอ้ย ลืมไปว่าวันนี้พ่อกินด้วย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่จะใส่อันนี้ เผ็ด รสเผ็ดๆ ไม่เอา ขอแค่ซอส มะเขือเทศ เพราะว่า มะเขือเทศเป็นซอสเขามีเมลานินตามธรรมชาตินะทุกคนนะ ปาดปาดไป เนี่ยทุกคนไปทำตามก็ได้นะบางคนเขาทำเป็นอาชีพได้เลยนะคะ บ้านใกล้ที่ใกล้โรงเรียนอะไรเงี้ย ก็ไปทำให้เด็ก 10 บาท 15 บาท 20 บาท เป็นแซนด์วิชขายเป็นแซนด์วิชทุกคน สิ่งที่ขาดไม่ได้ของแม่นะ คือมันอืดท้องทุกคน เราสามารถ ใส่ขิงมาเป็นแง่งเลย อ๋อ นี่มีล้างแล้วก็มี ต้องมีล้างแล้วค่ะ แม่จะทำอย่างเงี้ยใส่ตู้ไว้ เพราะว่าอะไร แม่จะทานวันละ1มื้อเท่านั้น ทานในที่นี้หมายถึงว่าทานให้อิ่มค่ะ ทานให้อิ่มไปเลย ไข่แม่จะใช้อยู่5ใบ ปูอัดไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ทำให้พ่อเนาะ อันนี้คือทำให้พ่อก่อน เพราะพ่อชอบอะไรที่มันแบบมี คน ไม่ใช่เชอร์รี่หรือว่าอะไรนะคะ นี่คือ มะเขือเทศลูกเล็กๆอ่ะ ที่แม่กินอย่างนี้เพราะว่าส่วนหนึ่งคือเขาจะไม่มียานะคะ เป็นธรรมชาติ ถ้าเป็นลูกใหญ่ๆเนี่ยแม่ไม่แน่ใจว่าน่าจะมีสารเคมีเพราะว่าพี่ชายของคุณพ่ออ่ะเคยทำฟาร์ม เขาทำหลายอย่างเกี่ยวกับการเกษตรปลูกแบบเยอะมาก แม่เห็นเขาไปใช้ปุ๋ยใช้ยาแล้วมันน่ากลัวแม่ก็เลยหันมาปลูกเอง เนี่ย ใส่ส้มตำก็อร่อยนะ เปรี้ยวๆกิน บางคนเขาแช่ตู้เย็นแล้วก็ กิน เป็นเหมือนผลไม้อ่ะเนี่ยทุกคน ผัก ที่เราเก็บมาจากหลังบ้าน พวกนี้ก็คือแม่เอาไปล้างเสร็จแล้วแม่ก็มาลวกน้ำนะคะ ให้พ่อ เดี๋ยวที่เหลือเราจะรับประทานเองจุกๆ ต้องดูแลตัวเองเพราะว่าเราผ่าน มะเร็งมา ถ้าเรารู้เร็วนะคะทุกคน ก็รักษาได้มะเร็งนะ ทุกอย่างมะเร็งอะไรก็ช่าง แต่ว่าเราต้องดูแลตัวเอง ดูแลตัวเอง ในที่นี้หมายถึงอะไร ให้หมั่นสังเกตตัวเองค่ะ ว่าเอ๊ะช่วงนี้เราผิดปกติอะไรไหม มีส่วนไหนที่เรา เจ็บหรือว่า บางคนรอให้เป็นระยะ ที่3ที่4ระยะสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยมัน ฟังแล้วมันหดหู่ขนาดแม่เป็นระยะที่2นะคะทุกคน เขาบอกว่าจะอยู่ได้อีก400กว่าวันโอ้ย ชีวิตฉันอะไรอย่างเงี้ยคนคิดตามนะเพราะว่า ฮะอะไรอย่างเงี้ย ไข่ให้พ่ออีกนิดนึง มีโปรตีนคุณผู้ชาย แตงกวาเหลือจากเมื่อวานล้างแล้ว กินให้หลากหลาย ผักผลไม้บางทีแม่ก็ใส่เป็นผลไม้ก็มีนะ แทรกเข้าไปในเนื้อแซนด์วิชของเรา มาจ้ะทุกคนเรามาประกอบร่างให้พ่อกัน อุ๊ย ได้ยินเสียงรถแมคโครไหมคะ แมคโคร แมคโคร ภาษาเหนือแมคโคร นี่ทุกคนไปทำเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะ ที่แม่ทำอยู่ แต่เราอาจจะแบบเหมือนกับว่า กระดาษอาจจะแผ่นเล็กกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นกระดาษแผ่นใหญ่ที่จริงแม่ก็มีกระดาษกล่องไปกรอบ เพื่อให้ความสวยงาม เราทำกินเองแล้วก็ล้างมือ แต่ถ้าเราทำขายเราใส่ ถุงมือเป็นถุงมือพลาสติกก็ได้ แต่ต้องหมั่นเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่า เราจับของนั้นของนี้ แต่ส่วนมากแม่ก็จะใช้คีบค่ะ อันนี้แม่ก็มีขายรับจ้างทุกคน โฆษณาอีกแล้วแม่เจน <laughs> อยู่ยังไงให้เรามีความสุขก็คืออยู่แบบนี้ค่ะ แม่กำลังคิดอยู่ว่า Passive income ในอนาคตแม่ไม่มีอะไรมาก แค่นี้แหละทุกคน ได้ดูแลลูก ได้ดูแล คนที่เรารักหมายถึงน้องๆนะ วิธีพับ ถ้าเราพับไม่เป็นก็ใช้วิธีสามเหลี่ยม มันก็จะแน่นเห็นไหมทุกคน ไส้ก็อยู่ตรงนี้ ใช้ความสามารถนิดนึง เพราะว่าแม่ไม่มีที่อะไรนะ ที่ติดสกอตเทปแบบ ยังไม่ได้ซื้อ เปิดร้านทุกวันไม่ใช่อะไรนะคุณ เปิดร้านกาแฟ ถ้าถนนมันเสร็จอะหน้าบ้าน ที่แม่เคยพาไปส่องอะ ก็น่าจะมีลูกค้าแวะเวียนมา แรกๆก็ ตอนนี้คือแบบรถเต็มหน้าบ้านเลยค่ะ รถทำถนน เห็นไหมทุกคน นี่เราไปขายให้เด็กๆก็ได้ มีประโยชน์ บางคนก็จะทำเป็นแซนด์วิชทอด แต่แม่ไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นน้ำมัน ถ้าเราจี่แล้วก็มันจะหอมนิดนึง ถ้าไม่จี่ก็ได้ จี่ก็ได้ ไม่จี่ก็ได้ ทำสดๆใหม่ๆ ทุกเช้า แม่มีแปลนว่าแม่จะ เดี๋ยวถ้ารอทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อม หมายความว่าถ้าทำถนนเสร็จแม่จะมาวางขายในหน้าบ้านแม่นี่แหละทุกคน คือ ไม่กินอย่างเงี้ย สุขภาพหนึ่งเราได้สุขภาพด้วย สองคือแม่ไม่อืดท้องค่ะ เพราะส่วนหนึ่งก็มาจาก เราเลือกทาน เราชอบอันไหนเราก็ทานอันนั้น โอเคทุกคนเรามาตัดกัน เดี๋ยวผัก นี่มีนี่ซื้อได้ในตะกร้าเลยนะจ๊ะ เตรียมเป็นกระดานให้พร้อมก่อน มันจะมาทุกคนมาดูหน้าน้อง เตรียมกรรไกรด้วยเพราะว่าตรงกลางมันอาจจะติดขัดนิดนึง ว้าว เล็กๆน่ารักน่ารักเนี่ย ขายให้น้องๆ10 บาท ที่หน้าโรงเรียน หรือว่าใครที่มีคุณพ่อ คุณแม่ คุณลูก ทานอาหารเช้าไม่ทันก็ทำ คุณแม่ก็เป็นคนทำ คุณพ่อจะเป็นคนชอบเผ็ดๆนิดนึงแม่ก็จะใส่ซอส น่ารักไหมทุกคน กุ๊กกิ๊กน่ารัก ไปเราเอากาแฟไปให้พ่อกัน น้ำอัญชันค่ะ ออริกาโน่ของคุณพ่อ นี่เป็นแซนด์วิชของคุณพ่อไป เราไปหาคุณพ่อกัน เอาไปยังไงเนี่ย <laughs> ไปเจนนี่ผู้มีความสามารถเดินทาง อุ้ยแต่ซอสอันนี้เผ็ดมากเลยเนี่ย ไม่แอบชิมนิดนึง ฮัลโหล อ้าว พ่อไม่ได้วาดรูปแล้วเนี่ย ก็จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน รูปน้อง หน้าบ้านมีไหม ไม่มี ต้องอยู่หลังบ้านแน่ๆเลย อ้าว ข้างหลังก็ไม่มี อ๋อนี่ไงแวบๆ ตรงนี้ยังไงทุกคนที่แม่บอกว่าแม่ปลูกผัก ใช่แม่สิ คุณพ่อเป็นคนปลูก ผักสลัดที่แม่เอามาแล้วก็เนี่ย อัญชัน นี่ หลุมปั้นเล็กๆของคุณพ่ออยู่ข้างหลังบ้าน มาละเห็นละ อ๋อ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 
รุ่งอรุณแล้วเจ้าแก้วตา ถอยเรือ นะ แม่ขวัญตา
นะจ๊ะทุกคนนี่ของแม่เอง อย่าหั่นผิดฝั่งนะ <laughs> ต้องดูผัก มือโปรแล้วไม่ต้องใช้เขียงแล้วตอนนี้ แต่ก็ระวังมือนะจ๊ะ ใช้ชีวิตอย่าประมาท เฮ้ยหั่นผิดฝั่ง โอ้ยก็ได้อยู่นะ โอเค ได้อยู่ค่ะทุกคน น่ากินนะ เราจะตัดตรงกลางก่อน เสียงสั่งมาเป็น นี่ อยากไปอยู่ขอนแก่นเนาะไปอยู่ใกล้ๆน้อง เมื่อก่อนนะ ทุกคนตอนนั้นที่มีข่าวว่าน้องซื้อบ้านใช่ไหมมีความคิดนะคุยกับพ่อว่า หรือว่าเราจะไปอยู่ขอนแก่นดี <laughs> ตอนนั้นอยู่เชียงใหม่ไงยังไม่ได้กลับมาที่บ้าน แม่จะไม่เพิ่มซอสใดๆค่ะแม่จะกินอย่างนี้ เอากาแฟไม่หายอ่ะ อ๋อไปนู่นแล้ว <laughs> แล้วมีมะขาม เป็น snack ของเรา ถามว่าแค่นี้อิ่มไหม ทุกคน นี่แหละ ไป นี่เขาถือว่า หัวร้อน ทุกคนค่ะนี่เรากำลังอยู่เส้นอะไรนะร่องบัวทอง ถ้าไปถึงตรงแยกนะคะเลี้ยวขวาเราจะไปเวียงเชียงรุ้งถ้าไป เลี้ยวซ้ายก็จะไปตัวเมืองเชียงรายค่ะเวียงชัย นี่อาหารของแม่ เห็นไหมทุกคน แล้วก็มีไข่ค่ะแล้วก็มีมัน เราไม่สามารถที่จะกินอย่างอื่นได้ กินพวกนี้ได้ เหมือนมันแห้งแล้งแห้งแล้งไงไม่รู้นะหน้าไอ้นี่ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไม้มะ กะได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ